มัวข้าเคาะอยู่หั้นน่ะ
ซีอิ๊วขาวป้อ เกลือ
โอ้ ป๊อป มึงฮักเลียดคนเดียวแล้ว ใส่ป้อมึงยังบ่ล้ำเหลือ โอ้ ไอ้เสม วันนี้ยิงแต่งเต็มยศแต๊ๆ เลย ป้อยิงกล้ามาหัน เปิงตี้ป้อมาเสียใจ๋ ตี้ป้อคิงไปส่งคิงไปเฮียนทำอาหารมา สุดยอด
โอ้ย ก็น้องไปเฮียนเชฟกระทะหรูมาแล้วอะ มาเดี๋ยวนี้จบหลักสูตรแล้วอะป้อ น้องก็ปิ๊กมาเยียะหื้อป้อกิ๋นเนี่ย น้องจะจัดแบบสุดฝีมือเลย
เอาเลยลูก เอาเลย
ถ้าป้อบ่กิ๋นนะ ลูกขออนุญาตเอาตาหัวป้อได้ก่อ ถ้าป้อบ่ฮักเลียดฝีมือลูกอะ ฝีมือน้องอะ
ถ้าป้อกิ๋นลอ
ป้อก็เอาตาหัวน้องเลย
เออ ได้
แต่ป้อต้องกิ๋นหื้อหมด ถ้าป้อกิ๋นบ่หมด ลูกจะเอาตาหัวป้อเลยนะ
ถ้าป้อกิ๋นหมดลอ
ป้อก็เอาตาหัวลูกเลย มาจับมือ
ป้อบ่ใจ้กู้เล่นคิงนะ ใผจะเอาตาหัวใผบ่ฮู้นะลูก
ลองผ่อนะป้อ
เออ ได้เลยลูก
เฮ้ย
จะเอายังลูก
ป้อว่าไงครับ
ตี้ป้อเสียตังค์ส่งลูกไปเฮียนเนี่ย
ครับผม
พร้อมหรือยัง
พร้อมอะหยังป้อ
เยียะกับข้าวหื้อป้อกิ๋นน่ะ ตี้ป้อเสียตังค์ลูกไปเฮียนน่ะ
ส่งหื้อน้องไปเฮียนน่ะ
เออ
วันนี้ก็คุ้มแล้ว ป้อได้กิ๋นฝีมือน้อง น้องก็จบหลักสูตรมาแล้ว
เอาเลย
เอาเลย น้องเยียะหื้อป้อกิ๋นเลยนะ
เออ
เดี๋ยวน้องทำหื้อป้อกิ๋น ป้ออยากหรือยัง
อยากแล้ว
เป๋นไงพ่องป้อ น่ากิ๋นก่อ ป้อ
มันน่ากิ๋นห่าหยัง มึงใส่ก้าน้ำมัน
เป๋นไงพ่องป้อ น้องเยียะสุดฝีมือเลย วันนี้เยียะหื้อป้อกิ๋น
แฮ่ส่งมึงไปเฮียนน่ะ มันคนเหี้ยเบ้อเหี้ยเบออี้กา ไอ้ลูกหมา
โอ้ยป้อ รสชาติมันอยู่ตี้ก๋านโกนนะก้า
มัวข้าคออยู่หั้นน่ะ โอ้ ไอ้ลูกหมา มึงใส่เนี่ย เหี้ยเบ้อ เหี้ยเบอ โอ้
เดี๋ยวจะหื้อป้อจิมเลย นี่ปรุงรสเลย รสดี น้ำมันหอย ซีอิ๊วขาวป้อ เกลือ
โอ้ ป๊อบ มึงฮักเลียดคนเดียวแล้ว ใส่ป้อมึงยังบ่ล้ำเหลือ เกลือบ่หมดถุง โอ้ ถ้าว่าบ่ได้กิ๋นแล้ว เหี้ยเบอ เหี้ยเบอ เอาเข้าไปป่ะ โอ้ย เฮ้ย
เดี๋ยว
มึงก้นป้อมึงยัง
ป้อถ้วยมาเลย ป้อจานมาเลย จานมา
โอ้ย ไอ้ มึงหดหาป้ออีหยังเนี่ย เต็มตีนเนี่ย
ป้อมากำถ้วยน้องดีๆ อะ
มึงน่ะ ควาย หาไปส่งเฮียนน่ะ
ฮะ โต้ษน้องหำละ
ใครมาจ้างมึง
แล้วโต้ษน้อง
ควาย โหเนี่ย เหลือมึงเนี่ย
เออ
เง่า
เอาถ้วยมาแล น้องอุตส่าห์เยียะหื้อกิ๋นเนี่ย
โอ้น่ะ บ่มีใครจ้างมึงอะ
จ้างหยังแหมอ
อุตส่าห์ปาไปเฮียน พอมึงโกนนะ เฮียเบอ เฮียเบอ
เออ ใผเอาของน้องคว่ำน่ะป้อ
มึงน่ะ โกนหาป้อมึงยัง
ป้อเยียะของน้องคว่ำกา
มึงเนี่ย เง่า มึงโกนคว่ำคนเดียวมึงอะ
มันไปตกต๋อนใดอะป้อ
ก็มึงอะ อย่า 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 เปิ้นค่อยๆ อี้ก่ะ มึงอี้ อี้ อี้ อี้อะ เปิ้นมันคว่ำมากะ
แล้วป้อยังบอกน้องนะ
มึงเหี้ยเหรอ
ป้อไปซื้อน้องมาใหม่ น้องอย่างเงี้ยใหม่
ไป ไป ไป
ป้อไปซื้อน้องมาใหม่เลย
มึงมาซื้อคนเดียวมึง เยียะกิ๋นคนเดียวมึงเต๊อะ
แล้วป้อมากิ๋นด้วยน้อง
มากิ๋น
เอา
เฮ้ย เง่าเนี่ย
มันก็กิ๋นเนี่ย
ก้นป้อหยัง โอ้ หาด่านี่หาด่าเข้าตั๋วเก่าเนี่ย
นี่หยังแหมหม้อ
หาด่าป้อหยังเนี่ย ด่าตั๋วเก่า
ใครอะ ใครอะ ใครจิหยังอะป้อ มา ไปกาดป้อไปซื้อมาแหม
โอ้ พอละ มีตังค์แล้ว ก้นห้ามหยัง ก้นคว่ำเบอร์ คว่ำเบอร์
จ่มหื้อน้องทำละ
เออ
แล้วใหญ่เลย น้องใหญ่ๆ น่ะ น้องจะไปซื้อมาเนี่ย เออ ป้อกิ๋นแหมเนี่ย ป้อ แล้วน้องเนี่ยหื้อป้อกิ๋นเนี่ย แมลงเนี่ย ป้อรอนี่กำเนาะ
เออ ไปเลย
น้องไปซื้อมาแหมกำ
แล้วมึง ถ้ามึงเกินอย่างกี้นะ
อะหยังกา
ถ้ามึงเกินอย่างตะกี้นะ
ครับ
หาแค่กิ๋นจะต๋าย ไอ้ลูกหมา
อะจืด
ปล่อยเส้น หาแค่กิ๋นจะต๋าย
เอาเขี้ยวเข้ากั๋นหั้นเลย
เอาขี้เงี้ยงมาเนี่ย
อ้าว